คุณจ๋าคิดยังไงมาร้านนี้ครับ
ก็วันนี้มันอยากกินอะไรแซ่บๆอะค่ะ ทำไมคะ คิดว่าจ๋ากินอะไรแบบนี้ไม่ได้เหรอ
เปล่าครับ พี่แค่ไม่เคยเห็นคุณจ๋ากินอะไรเผ็ดๆนะฮะ
แหมพี่หินจ๋าโตแล้วนะอย่ามาดูถูกกันนะ นัวสุดๆอะ
อ้าว คุณจ๋าครับคุณจ๋าน้ำก่อน นี่ครับคุณจ๋า เช็ดชู่ครับ อืมนี่ครับคุณจ๋า ไหนบอกว่ากินเผ็ดเก่งไงครับ นัวไหมครับ
แล้วพี่หินบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับจ๋า เรื่องคุณพ่อเหรอคะ
พี่ไม่กล้าบอกคุณท่านเรื่องนี้นะ คุณจ๋า คุณจ๋าจำบริษัทดีแลนด์ได้ไหมครับ บริษัทที่ได้งานประมูลสปีดมอไป
จำได้ไม่ลืมหรอกค่ะ
พี่ไปรู้มาว่า รายชื่อกรรมการในบริษัทนั้น เป็นคุณสายสุดา แล้วก็คุณกระแส รองกรรมการบริษัท เอช วี
ต้องใช่แน่ๆ
ใช่อะไรเหรอครับคุณจ๋า
ก็วันนี้นะคะ จ๋าแอบไปได้ยินไอ้ปองพลมันคุยโทรศัพท์เรื่องส่วนแบ่งค่าข้อมูลแล้วยังพูดถึงบริษัทดีแลนด์ด้วย ไอเราก็คิดว่าคุยเรื่องงานอะไรอะ แบบนี้มันลงล็อกไปเป๊ะเลยอะ พวกมันต้องรวมหัวกันเปิดบริษัทเพื่อมาแย่งงานเราแน่ๆแล้วไอ้ปองพลนี่แหละที่เป็นหนอนเอางานเราไปขายคนอื่นนะพี่หิน
ครับ คุณจ๋า พี่ว่า ใจเย็นก่อนนะครับ ใจเย็นก่อนนะนั่งก่อน
พี่หินพี่หินไม่คิดแบบจ๋าเหรอคะ แบบนี้มันลงล็อกเป๊ะมากเลยนะ
เอเราจะคิดแบบนั้นมันก็คิดได้แต่ตอนนี้เราไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับ ถ้าจะไปกล่าวหาเขาตอนนี้ มีแต่เรื่องเดาล้วนๆ
พี่หินคะ ลางสังหรณ์ของจ๋าเนี่ยไม่เคยพลาดจ๋าบอกให้ จ๋าว่า เราควรรีบไปบอกคุณพ่อนะคะ
ตอนนี้คุณท่านไม่สบายอยู่นะครับเดี๋ยวอาการจะไปกันใหญ่ พี่ว่าตอนนี้ เราทำได้แค่จับตาดูพวกเขาเพื่อจะหาหลักฐานไปมัดตัว
โอ้พี่หินเอะอะก็ให้จับตาดูจับตาดู จับจนตาจะบอดอยู่แล้วค่ะ จะไม่ให้จ๋าลงมือทำอะไรเลยเหรอคะ
แล้วคราวก่อนที่คุณจ๋าลงมือทำเป็นไงครับ เละไม่เป็นท่าไม่ใช่เหรอครับ
พี่หินน่ะ
กินก่อนครับกินนี่กินเยอะๆนะครับกินให้อิ่มนะครับจะได้คิดอะไรออก
อ้าว อยู่กันพร้อมหน้าเลยเนี่ย
ไหนอะ ข้อมูลโครงการหน้าที่บริษัทจันทนานันท์กรุ๊ปจะประมูล
โถนี่จะเอาข้อมูลใหม่ แต่ข้อมูลเก่ายังไม่จ่ายเลย
ไอ้จ่ายนะจ่ายแน่ แต่เงินมันยังไม่ได้โครงการยังไม่ถูกมัดเลย
นั่นมันก็เป็นเรื่องของคุณสิครับ ผมทำหน้าที่ของผมแล้ว นี่อย่าบอกนะจะเบี้ยวกันแล้วไง ทำไมครับมีปัญหาเรื่องการเงินเหรอ
เออเอาเป็นว่า ไว้รอโครงการอนุมัติก่อนยังไงเขาก็จ่ายเงินคุณแน่ๆ
ไม่มีคำว่ารอครับ ถ้าคุณไม่จ่าย ผมแฉยับแน่
ที่ใครเขามองว่าร้ายที่ใครเขามองว่าแรง มันก็เป็นแค่ ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ